I burned my bridges. We were
สนับสนุนโดย ต้ม ผัด แกง ทอด หอมอร่อยในพริบตา คู่ครัวรสดี ช่วงหนังพาเที่ยว
Then what? Is it moving in together?
No. I don't know. It's a lot of things. I just don't want the bubble to burst. Seems like whenever anything good in my life happens, I'm just afraid I'm going to lose it.
I love you. I really love you.
Ditto.
ในที่สุดก็เจอกันสักทีกับที่ที่เขาทำการปั้นในแบบที่เราตามหากัน กับที่นี่ครับ โรงงานเครื่องปั้นดินเผาป้าตุม ข้างในจะมีอะไรให้เราได้สนกันบ้าง <laughs> รอต่อไปแหละครับ เข้าไปดูกันเลย
เป็นไง ฉันบอกแล้วว่าฉันพาเธอมาได้ที่ปั้นหม้อจริงๆนี่อ่ะตามหามีทุกแบบเลยนี่ถ้วยชามดินเผานะ นี่เขาปั้นเหมือนเลยนะเนี่ย
เหมือนไหมคะ
ปั้นอย่าง <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวคุณผู้ชมสักนิดหนึ่ง
ได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะพี่อุ้ยนะคะ เป็นลูกสาวป้าตุ่มเจ้าของโรงงานบนเกาะเกร็ดนะโรงงานเครื่องปั้นดินเผาก็เชิญ
นี่ไง โรงงานบ้านป้าตุ่ม
ใช่ค่ะเชิญชวนนักท่องเที่ยว แล้วก็คุณพิธีกรทั้งคู่เข้ามาเที่ยวชมที่บ้านพี่อุ้ยนะคะ
ครับ
Time goes by so slowly, and time can do so much.
<laughs>
Still more.
Oh no. <laughs> I hope it wasn't a masterpiece.
Well, it's not now.
Can I help?
Yeah, get your hands. You get them wet. Now just let the clay slide between your fingers.
Lonely rivers flow to the sea, to the sea, to the open arms of the sea. Yeah. Lonely riverside, wait for me, wait for me. I'll be coming home, wait for me.
มาถึงที่โรงงานป้าตุ่มแห่งนี้ไม่ได้มีแต่แบบสำเร็จรูปให้ชม ยังมีการปั้นโชว์ให้เราได้ดูกันด้วย โอ้โหท่าทางขมักเขม้นกันน่าดูแหม่บรรยากาศซาบซึ้งกินใจ เข้ากับเพลงซะเหลือเกินนะครับคุณพี่
ด้วยครับส่วนนี้คือ
ค่ะ อ๋อ อันนี้คุณพ่อพี่ค่ะ
พ่
คุณพ่อเล็กนะคะค่ะ <laughs> ค่ะ
อเล็กสวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการครับคุณพ่อเล็กครับ
อันนี้ที่กำลังทำอยู่ก็คือจานที่เราใส่อาหารนี่แหละค่ะ แต่ว่าเป็นดินเผาพอดีลูกค้าเขามาสั่งพี่อีกทีนึงไปใส่พวกขนมจีนน้ำยาบ้าง
อืม
ส้มตำไก่ย่างบ้างนะคะ อันนี้ที่ทำอยู่ที่พ่อพี่ทำนี่จะเป็นขั้นตอนที่3ที่4คือขัดให้เนื้อมันเนียนอีกทีนึงจ้ะเนี่ย
อ๋อ อ๋อนี่ไงมันจะมาสักๆงี้
ใช่จ้ะจ้ะ
ใช่ไหมฮะ แล้วหลังจากขัดปั๊บมันก็จะ
มันจะเนียนสวย
เนียนเลยแจ่มจะแดมแจ่มว้าวมาก อยากหน้าเนียนบ้างครับคุณพ่อครับคุณพ่อช่วยขัดให้ผมหน่อยครับ
<laughs>
ฮะโอ้โหมีหาเครื่องมือด้วยมีหาเครื่องมือด้วย
อันนี้ก็จะเป็นถ้วยที่เขาไปนึ่งไข่ตุ๋นนึ่งข้าวกันนี่แหละจ้ะอันนี้เป็นขั้นตอนดิบๆเลยพอปั้นออกมาเสร็จแล้วเรามาแต่งทรงเดี๋ยวเราต้องมาขัดแบบนี้อีกทั้งข้างนอกข้างในเหมือนกัน
อ๋อ ครับ ให้เนียน
ใช่งานก็จะเป็น step step กันไปอะจ้ะจ้ะ
อ๋ออันนี้ก็เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
วิธีเดี๋ยวนะฮะขออภัยนะฮะ แล้วอุปกรณ์เขาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ทันสมัย
ทันสมัยนะจ๊ะสมัยก่อนใช้อะไรครับพ่อครับถ้าไม่ใช้อันนี้พ่อ
ใบตอง
สมัยก่อนใช้ใบตองจ้า
จ้ะใช้ใบตองแห้งใบตองแห้งๆนี่แหละค่ะเขาจะเอามาขัดแต่ว่าไม่มีแป้นแบบนี้นะเราก็นั่งขัดทีละใบละใบยังทันอยู่เล็กๆยังทันอยู่
ใช้ใบตองขัด ทันใช้ใบตองขัดอยู่
ใช่แล้วก็พอมาจากใบตองเราก็ต้องใช้เป็นหินแบบนี้ขัดอีกทีนึงนะ
อ๋อนี่
หินนี่เราก็ต้องเลือกหน้าหินที่ดีๆด้วยต้องเลือกหน้าอีกทีนึง
อ๋อ ถ้าหน้าอย่างนี้ดีไหมหน้าอย่างนี้ดีไหม
<laughs> พอใช้ได้
พอได้อันนี้หน้าดี
<laughs> แต่อันนี้จะดีกว่าเรามาขัดได้ คุณพ่อทำให้
นี่ แหละเขาเรียกว่าขึ้นหม้อ
จ้าเนี่ยลองดู
เหมือนข้าว อันนี้ขึ้นจาน
คือจะ ใช่จะมันจะอยู่ที่น้ำหนักมือข้อมือต้องแข็งหน่อย
ครับผม
เพื่อที่เราจะจับดินก็อยู่ที่ว่าเราจะทำเป็นแบบไหนยังไงจ้ะ อันนี้จะเป็นบ่อพักดินค่ะเวลาเราได้ดินมาก็ต้องเอาดินมาหมักกันตรงนี้แหละนะที่บอกเป็นดินเหนียวดินปทุมธานี
อ๋อ เอามาพักเอามาพัก
แต่ว่าต้องซื้อมานะเป็นหมื่นเหมือนกันในบ่อเนี่ยจ้ะเป็นลำเรือเรา
อันนี้เยอะอันนี้ยังเหลือเยอะไหมฮะ
ยังเหลือพอใช้ได้อยู่นิดหน่อยนะคะเพราะดินตอนนี้ก็หายากพอสมควรเหมือนกัน
แล้วพอดินมาก็พูนตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็ต้องมาสไลด์มาหมักมานวดและต้องเข้าเครื่องตัวนี้ด้วย
เครื่องอะไรฮะ
เครื่องนวดดิน
เครื่องนวดดิน
สมัยก่อนนี่เราไม่มีเครื่องแบบนี้พี่ยังทันอยู่เขาใช้ควายย่ำ ควายย่ำย่ำตรงนี้จะเป็นลานควายหมดเลย
แต่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นเยอะแล้ว
ใช้เครื่องนวดเอา
ใช้เครื่องนวดดิน
Picked up your shirts today. I don't know why. Mr. Reynolds told me to tell you hello. I broke into tears. It's like I think about you every minute. It's like I can still feel you.
I'm here, Ma.
ส่วนมาตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ของบ้านนี้เลยเป็นรุ่นมาตั้งแต่เริ่มแรกเลย
<laughs> ใช่ใช่
นะฮะด้านหลังต้องเคารพท่านหน่อยนะฮะ เนี่ย
ค่ะ
นี่คุณลุงเตา
อันนี้จะเป็น
นี่เป็นคุณตาแล้ว
ใช่เตาเผาใบนี้ก็คือตั้งแต่พี่จำความได้คือเกิดมาก็เจอเลยแล้วก็ได้รู้มาว่าคือตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายตกทอดมา
ก็คือเตานี้เลย
อายุการใช้งานก็จะเป็น100 ปีได้แล้วแหละนะ
นี่คือเตาเผาแบบดั้งเดิม
แต่ว่า ใช่เราก็ยังซ่อมแซมกันมาเรื่อยๆ
และนี่เลยครับ เตาเผาที่มีมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย มีอายุกว่า 100 ปีกันเลย
เวลาเราทำของทุกชิ้นเนี่ยเสร็จแล้วเราก็จะต้องเอาขนเข้าไปเรียงในเตาใบนี้แต่ว่าเตาใบนี้อย่างที่บอกคือว่ามันเป็นเตาใหญ่เตาดั้งเดิมการเรียงเตาเนี่ยคนเรียงเตาเขาจะต้องรู้ด้วยว่าของที่เรามาดูเมื่อกี้เนี่ยอย่างจานทานข้าวเนี่ยต้องเรียงยังไงโอ่งต้องไว้ช่วงไหนของเตางานแกะสลักสวยๆจะต้องไว้ยังไงเพื่อให้สีไฟมันสวยและเสมอกันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาจะใช้ไม้ฟืนเป็นเชื้อเพลิงในการเผากันทีหนึ่งสำหรับที่บ้านพี่นะ 2 คืน 3 วัน
เผาทีนึงนะ
ใช่จ้ะ
ก็ต้องประคบประหงมเนาะ
ใช่ใช่คือวันแรกเนี่ยเราจะจุดไฟอ่อนๆเพื่อที่ว่าให้ของในเตาเนี่ยมันรู้ถึงความอุ่น
เริ่มมา
ใช่ต้อง warm แล้วก็แรงแรงขึ้นพอวันที่สองนี่เป็นวันที่สำคัญและวันที่สองคืนที่สองนี่เราจะต้องเฝ้ากันตั้งแต่6
เออให้แห้ง
โมงเย็นถึงเที่ยงเฝ้าใส่เตาใส่ฟืนเอาฟืนใส่ตรงหน้าเตาใช่
เฝ้าทำไมฮะ อ๋อ ตั้งนาฬิกาไว้เดี๋ยวต้องลุกมาดูอีกแล้วลุกมาดูอีกแล้ว
คนก็คือส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้นอนจะคอยนั่นอยู่6
อัดเวรกัน
โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนี่หนึ่งคนคือหนึ่งกะ
อืม
นะคะแล้วก็จากเที่ยงคืนถึงสว่างนี่หนึ่งคน
อืม
อีกหนึ่งกะ
อืม
ส่วนกลางวันก็ต้องใช้สองคนเพราะว่าเราต้องใส่ข้างหน้าเตาด้วยแล้วก็ต้องใส่ช่องนี้จะเป็นช่องสำหรับใส่ฟืนด้วย
อ๋อ
แล้วทำไมถึงไม่ใช้เป็นแบบเตาไฟฟ้าแบบสมัยใหม่
เตาไฟฟ้าเตาไฟฟ้าสมัยใหม่เดี๋ยวนี้บางบ้านเขาก็มีใช้อยู่แต่ว่ามันจะใส่เป็นของเล็กๆนะบ้านพี่เป็นเตาใหญ่คือพี่ทำหลายอย่างโอ่งอ่างหม้อจิ้มจุ่มของแกะสลักคือทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยควบคุมอุณหภูมินี่บางคนถามว่าอุณหภูมิก็เท่าไหร่มันกำหนดไม่ได้เพราะว่าเราใช้สายตาดูจากสีของไฟ
อ๋อ ค่ะ อืม ทุกอย่าง อ๋อ อันเนี้ยคือเก๋ากว่าแบบกะด้วยประสบการณ์
ใช่แล้วก็เวลาเผาออกมาแล้วสีมันจะแดงแดงออกแก่ไฟมันจะจัด จ้ะมันจะสวยและแข็งแรงจะทนทาน
นี่แหละคุณผู้ชมส่วนหนึ่งที่คุณผู้ชมกำลังกินจิ้มจุ่มอยู่ตอนนี้และดูรายการเรา
<chuckles> ใช่ <chuckles>
อาจจะมีหม้อที่คุณผู้ชมจิ้มอยู่นั้นมาจากเตานี้ก็เป็นได้ แต่วันนี้เองก็ได้เห็นว่าจริงๆแล้วนะพื้นที่ที่ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ยังอนุรักษ์อาชีพ
<chuckles> ใช่จ้ะ
ของรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายของเรา
ใช่ค่ะ
ก็ยังมีพื้นที่นี้อยู่แล้วก็ถือว่าเป็นโรงงานที่ถือว่าเป็นไซส์ใหญ่แล้วนะของเครื่องปั้นดินเผา
จ้ะ
แล้วก็อยู่ใกล้กรุงเทพใครแวะไปเวียนมาที่เกาะเกร็ด
ใช่
ก็ลืมแวะมาหาพี่เขาได้เขาบอกที่นี่ชมฟรีนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
นะฮะแต่ถ้าหยิบจากกลับบ้านก็เสียตังค์
จ่ายตังค์ด้วย
<chuckles>
<laughs> นะวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดี
พี่ขอบคุณมาก
ค่
ค่ะสวัสดี
ครับผม
ะ
ค่ะ
มันยังไม่หมดเพียงแค่นี้เพราะว่าในที่สุดเราก็คือมีแรงบันดาลใจผมดูหนังฝรั่งเรื่อง Ghost
เขาปั้น
เขามีการปั้นหม้อกันแล้วก็มีแบบเฮ้ยเฮ้ยกันอย่างเงี้ย
เนี่ย
ก็เลยมาถึงนี่จนได้ติดไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแต่มันยังไม่ปิดเพียงแค่นี้
จ้ะ
ช่วงหน้าฮะเราจะพากินครับกินแบบเกาะเกร็ดจริงๆนี่
จ้ะ
เป็นร้านอาหารที่ต้องบอกว่าบรรยากาศเกาะเกร็ดริมน้ำแล้วก็มีอาหารอร่อยๆเยอะมากหลายเมนู
ค่ะ
ใครหิวนะฮะแป๊บเดียวครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาเพื่อดูกันครับว่าเกาะเกร็ดแจ่มไหมแน่
<chuckles>
เอ้ยอัพแปลหม้อก่อน
ไป
สั่งหม้อเขาไว้เดี๋ยวไปปิ้งจิ้มจุ่มกินที่บ้าน
<chuckles>
I burn my bridges. We were with.